โลกนี้มีเพลงรักอยู่หลายพันทำนอง ฉันได้ฟังได้ร้องอยู่ตั้งมากตั้งมาย หลายหลายเพลงเป็นเพลงรักพอดีมีความหมาย แต่ก็ไม่เคยลึกซึ้งกับมันจริงๆ และไม่ได้หวั่นไหวกับเรื่องราวในเพลง เพราะว่าฉันไม่เคยมีใครในเนื้อเพลงเลย แต่เพราะครั้งนี้ฉันมีเธอ เรื่องราวของฉันก็เปลี่ยนไป ร้องเพลงเดิมๆเนื้อความเดิมๆแต่มันไม่เหมือนเดิม เพิ่งจะได้รู้ความหมายของท่วงทำนอง ทุกคำที่ฉันนั้นร้องเหมือนแทนความในใจ คำเดิมๆครั้งก่อนไม่เคยโดนใจ ตอนนี้กินใจเหลือเกิน เพิ่งจะได้รู้ความหมายของเพลงโดนๆที่ทำให้ใครบางคนนั้นอินกับมัน เพิ่งรู้คำว่ารักที่เคยร้องกัน วันนี้จะมอบให้ใคร ทำไมใช่เธอ โอ้ ครั้งที่ไม่มีใครให้สนใจดูแล ไม่มีใครที่แค่ที่สำคัญในใจ ก็ไม่รู้บทเพลงรักนี้จะมอบให้ใคร ก็ไม่ได้เหมือนตอนนี้ที่ฉันมีเธออยู่ ฉันก็เลยได้รู้ว่ามันดีเพียงใด เวลาร้องบทเพลงรัก ฉันควรนึกถึงใคร ตั้งแต่ครั้งนี้ฉันมีเธอ คนเดียวที่รักจนหมดใจ ร้องเพลงเดิมๆเนื้อความเดิมๆแต่มันไม่เหมือนเดิม เพิ่งจะได้รู้ความหมายของท่วงทำนอง ทุกคำที่ฉันนั้นร้องเหมือนแทนความในใจ คำเดิมๆครั้งก่อนไม่เคยโดนใจ ตอนนี้กินใจเหลือเกิน เพิ่งจะได้รู้ความหมายของเพลงโดนๆที่ทำให้ใครบางคนนั้นอินกับมัน เพิ่งรู้คำว่ารักที่เคยร้องกัน วันนี้จะมอบให้ใคร ทำไมใช่เธอ โอ้ทำไมใช่เธอ โอ้ โอ้ นาโน นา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 โอ้ เพิ่งจะได้รู้ความหมายของท่วงทำนองทุกคำที่ฉันนั้นร้องเหมือนแทนความในใจคำเดิมๆครั้งก่อนไม่เคยโดนใจตอนนี้กินใจเหลือเกินเพิ่งจะได้รู้ความหมายของเพลงโดนๆที่ทำให้ใครบางคนนั้นอินกับมันเพิ่งรู้คำว่ารักที่เคยร้องกันวันนี้จะมอบให้ใครทำไมใช่เธอ โอ้โห ก็ต้องเป็นเธอ คือเธอเท่านั้น